ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของ Fortuner ได้เพียงแค่คุณมีงบ 1,239,000 บาท New Toyota Fortuner Leader 2.4 S เอาจริงนะผมว่าหน้าตาภายนอกเนี่ยหล่อใช้ได้เลย ด้านหน้าของเรานะครับ คลิปนี้เราจะพาไปทำความรู้จักตัวเริ่มต้นเนี่ยมีออปชันอะไรมาให้คุณบ้าง ไฟหน้าเป็น bi-beam LED มาให้ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับ เฮ้ยหน้าแปลกอีกจุดหนึ่งที่คุณไม่ได้นะครับในตัว Leader S Fortuner ตัวถูกสุดได้ไฟหน้าไฟท้าย LED นี่คือมุมมองแผงแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอน 2 Fortuner ตัวเริ่มต้นอย่างที่รีวิวให้ดูเมื่อกี้เบาะ Fortuner แถว 2 เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาคุณนั่งคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมจะบอกงี้แล้วกัน ถ้าเกิดออปชันที่ผมพูดมาแบบเมื่อกี้นะครับคุณรับได้แล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูโล้นไปหน่อยนึงนะครับถ้าคุณจะขยับมาเล่นตัวหรือดูแล้วบอกว่าเฮ้ยเลือกรุ่นนี้ดีหรือเลือกรุ่น G ดีมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย ช่วบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ PPV ขวัญใจใครหลายคน และเขาเปิดรุ่นย่อยใหม่ออกมา บอกเลยว่าตอนนี้คุณเป็นเจ้าของ Fortuner ได้เพียงแค่คุณมีงบ 1,239,000 บาท แน่นอนด้านหลังของผม New Toyota Fortuner Leader 2.4 S นั่นเอง เป็นรุ่นเริ่มต้นเป็นรุ่นย่อยใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีตัว Leader 2.4G ใช่ไหมที่ราคาเขาเนี่ย1,400,000ถ้วนใช่ไหมตอนเนี้ยมีตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาแล้ว1,239,000 บาท แล้วคุณจะได้หน้าตาแบบนี้เลย เอาจริงนะผมว่าหน้าตาภายนอกเนี่ยหล่อใช้ได้เลย แค่อาจจะเปลี่ยนล้อนิดนึง เท่านี้คุณก็ขับ Fortuner ได้ในงบประมาณแบบล้าน2ล้าน3แล้วนะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปเจาะลึกกันนะครับว่า Fortuner Leader S เนี่ยนะฮะภายนอกภายในได้ออปชันอะไรมาบ้าง แล้วก็ความคุ้มค่าน่าสนใจอย่างไรบ้าง ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะ เราไปดูรีวิวคันจริงนะครับ New Toyota Fortuner Leader S 1,239,000 บาทคันนี้กันเลยครับ นี่คุณผู้ชมด้านหน้าของเรานะครับ New Toyota Fortuner Leader S เกียร์ออโต้ 1,239,000 บาท เขาคือรถรุ่นย่อยใหม่ ก่อนหน้านี้ Fortuner Leader เนี่ย ถ้าเป็นตัว G ราคาจะอยู่ที่ประมาณ1,400,000 บาท ครั้งนี้เนี่ยคุณกำเงินแค่ 1,239,000 บาทนะคุณได้ Fortuner หน้าตาแบบนี้เลย เป็นรุ่นย่อยใหม่ เป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาจับต้องได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็หน้าตาเนี่ยเอาจริงดูภายนอกหล่อนะ คือคุณได้หน้าตาแบบนี้มาหมดเลย ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกันว่าเจ้า Fortuner Leader S ตัวเริ่มต้นเนี่ยมีออปชันอะไรมาให้คุณบ้าง แล้วก็มันเพียงพอต่อการใช้หรือเปล่า ถ้าคุณกำลังเล็ง Fortuner อยู่รุ่นเริ่มต้นคันนี้มีออปชันที่พอเหมาะกับคุณไหม เราพาไปชมกันแน่นอน การทำตลาดของ Toyota Fortuner ณตอนนี้ผู้ชมปัจจุบันตอนนี้เนี่ยพอเขามีตัว Leader S เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มเติมอีก 1 รุ่นย่อยเข้ามา เพราะฉะนั้นตอนนี้มีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยใน Leader เริ่มต้นที่คันนี้ Leader 2.4S ขับ 2 เกียร์ออโต้ 1,239,000 บาทนะครับกระเถิบขึ้นมา Leader 2.4G ขับ 2 เกียร์ออโต้ 1,400,000 บาท กระเถิบขึ้นมาอีก Leader 2.4V ขับ 2 เกียร์ออโต้ 1,530,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปของ Leader เนาะ 2.4V ขับ 4 เกียร์ออโต้ 1,600,000 บาท ก็เอาเป็นว่าใครที่เคยอยากได้ Fortuner แล้วนะครับ บอกว่าเฮ้ยจะต้องเก็บเงินล้าน4ล้าน5ใช่ไหมคุณลองมาดูคันนี้ Cokey P ได้รีวิวคันนี้ก็คือปล่อยมาจากโตโยต้าคันแรก ๆ เลย เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ลงโชว์รูมในหลาย ๆ ที่นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะใครเล็งอยู่ดูคลิปนี้ผมสรุปจบให้ได้เลยสำหรับตัว Fortuner Leader เนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับหน้าตาก็มาเต็มระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ออปชั่นหลาย ๆ อย่างนะครับภายในเนี่ยก็อาจจะถูกลดทอนไปบ้าง ก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่ามันพอใช้หรือเปล่า ซื้อตอนเนี้ยรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปีหรือ 150,000 โล แล้วก็ฟรีค่าแรงเช็คระยะถึง 100,000 กิโลเมตร แล้วก็คันนี้รองรับ T-Connect ด้วย T-Connect ที่ผมเพิ่ง present ไปนะครับก็คือถ้าเกิดคุณเชื่อมต่อนะฮะตัวรถยนต์กับ T-Connect เรียบร้อยแล้วนะลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าคุณเข้าบริการที่ศูนย์โตโยต้าอย่างสม่ำเสมอ เขาก็จะมีตามขั้น Bronze Silver Gold Diamond ยิ่งถ้าเกิดคุณขยับถึง Diamond เมื่อไหร่นะครับก็จะมีการขยายการรับประกันจาก 5 ปี 150,000 โลนะครับเป็น 8 ปี 225,000 โล อันนี้คือรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังก็มั่นใจมากขึ้น และก็จะมี privilege หลากหลายจุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าอะไหล่ต่างๆ ก็มีส่วนลดอัตราเปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่าในขั้นอื่นๆ เพราะฉะนั้นใช้รถโตโยต้านะครับก็เข้าเช็คระยะนะครับเข้า service ต่างๆที่ศูนย์โตโยต้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยอย่างมั่นใจนะครับโอเคเรามาพูดคุยกันต่อนะ Fortuner Leader S รุ่นนี้ มิติตัวถัง Dimension เนี่ยความยาวจะอยู่ที่ 4,795 มิลลิเมตรความกว้าง 1,855 มิลลิเมตรความสูง 1,835 มิลลิเมตรระยะฐานล้อหรือ wheelbase นะครับ 2,750 มิลลิเมตรแล้วก็ ground clearance เนี่ย 193 มิลลิเมตร เครื่องยนต์ยังเป็นตัวเลือกเดียวคือดีเซล 2.4 150 แรงม้า 400 นิวตัน เกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปไล่เลียงเรื่องของออปชันกันดีกว่าว่าสิ่งที่ให้มาแบบนี้แล้ว มันเพียงพอคุณหรือเปล่า เริ่มต้นกันที่การดีไซน์รอบคันกันก่อน Fortuner ในยุคนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะหน้าตาจะได้มาแบบนี้แหละ ใช้ได้เลยความหล่อความเท่เขานะครับฝากระโปรงเนี่ย นี่แบบนี้เลยมีเหลี่ยมสันมาตามสไตล์ Fortuner ไฟหน้าเป็น bi-beam LED มาให้เปิดปิดอัตโนมัติ Daytime Running Light ก็จะเป็นขอบด้านล่าง ตรงนี้คือไฟหน้า แล้วก็คิ้วของเขาเนี่ยจะเป็นสี gloss black นี่ลากยาวมา ช่องดักอากาศด้านหน้านะครับจะเป็นลอนแบบนี้เป็นพลาสติกสีดำด้าน โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ แล้วก็คันนี้ยังไม่มีกล้องรอบคันเนาะชิ้นตรงนี้เป็นสี gloss black เช่นเดียวกัน ด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้าน เป็นลอนแบบนี้ ตรงนี้เบ้ากล้องนะเพราะฉะนั้นคันนี้ไม่มีกล้องรอบคันมีแค่กล้องหลัง ตัวเริ่มต้นนะครับได้ไฟหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็จะได้ไฟตัดหมอกมาให้ด้วย เดี๋ยวผมเปิดระบบให้ดูนะครับว่าไฟต่างๆเนี่ยทำงานอย่างไร คุณดูแล้วกันว่าหน้าตาหล่อไหม นี่คือรถ Fortuner ราคา1.2 ล้านนะ และที่สำคัญคุณผู้ชมด้านบนเนี่ยคือไฟหน้า Bi-Beam LED ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ด้านล่าง มันจะมาในลักษณะหน้าตาเหมือน Legender อะหล่อเลยนะครับ นี่คือไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลิ้นด้านล่างจะเป็นสี gloss black ลิ้นตรงกลางจะเป็นพลาสติกสีเงินนะจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงกลางแบบนี้ ด้านหน้าตรงๆของตัว Fortuner Leader นี่ มาแบบนี้เลย หล่อปะล่ะ ผมถึงบอกไงว่าหน้าตาเขามาดีแล้ว นะครับคือไม่ได้ดูเรียบอะนะครับหลายๆคนเข้าใจมาว่าเฮ้ยพอเป็นรถรุ่นเริ่มต้นแล้วเนี่ยหน้าตาจะต้องเรียบแน่นอนเลย คือดูโล้นๆใช่ไหมคันเนี่ยผมว่าดูอย่างเดียวเนี่ยที่มันดูออกนะคือล้อ ผมว่าล้อเนี่ยอาจจะดูเรียบไปนิดนึง ถ้าคุณซื้อคันนี้ไปเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยาง ผมว่าจบเลย หน้าตามันได้แล้ว อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับ คือปกติเนี่ย Fortuner เนี่ยถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆ รถที่ป้ายแดงออกมาเนี่ยนะครับยางที่ติดมาให้จากโรงงานส่วนใหญ่จะให้ยาง High Terrain แต่คันนี้ Leader S ได้ยาง All Terrain นะ ดอกใหญ่ ๆ เลย เราไปดูสเปคกัน Leader S ตัวเริ่มต้นได้ล้อและยางแบบนี้เลย 265 65 R17 ดิสเบรก4ล้อมีมาให้ช่วงล่างด้านหน้านะ เป็นอิสระปีกนกคอยสปริงเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น 4 link หรือ Multi Link เรียกได้แบบนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยเห็นปะเป็นตัว AT เฮ้ยน่าแปลก ดอกหนาๆแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสายลุยเนี่ยก็น่าจะชอบเหมือนกันเนาะกรุภายในนะครับด้านหน้าจะเป็นพลาสติกแข็งแบบนี้ตามสไตล์คลุมมาจนถึง ตรงกลาง กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยว ด้านล่างเป็นสีดำด้าน ตรงนี้มีครีบ ด้านหน้าตรงนี้นะฮะมีใบปัดน้ำฝน แต่ไม่มีพวกกล้อง wide angle camera นะ อีกจุดหนึ่งที่คุณไม่ได้นะครับในตัว Leader S เนี่ยคือตัว rack นี่ Fortuner ตัวเริ่มต้นจะไม่ได้ rack หลังคานะ หลังคาจะเรียบๆโล้นๆแบบนี้ ถ้าคุณบอกว่าไม่ซีก็ไม่เป็นไรใช่ไหมมือจับประตูอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณจะเริ่มไม่คุ้นชินเพราะรถสมัยเนี่ยส่วนใหญ่มีมาให้นะครับก็คือมือจับประตูรุ่นนี้นะครับไม่ได้มีตัว keyless คือเวลาพกกุญแจไว้ที่ตัวเนี่ยคุณไม่สามารถล็อกรถปลดล็อกอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเหมือนเขาเรียกว่าย้อนการใช้งานรถไปประมาณแบบ 5 ปี 10 ปีที่แล้ว เพราะคันนี้นะฮะยังได้กุญแจแบบ jackknife key แบบนี้ นะฮะเวลาสตาร์ทรถก็ไม่มีปุ่ม push start นะครับก็คือ กางออกมาบิด นี่นึกถึงรถสมัยก่อนเลยแต่อย่างว่าคุณผู้ชม 1239 ถ้าคุณไม่ได้ซีอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับก็ล็อกรถปลดล็อกจากตรงนี้ได้ นี่คือกุญแจ jackknife key เขา ครับโอ้ย้อนความเลยเหมือนใช้รถในยุคแบบ 10 ปีที่แล้วอ่ะบันไดข้างเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้ซึ่งก็เหยียบขึ้นได้สบายๆด้านข้างของตัวรถไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกตัวอะไรเงี้ยก็จะเป็นขอบยางสีดำนะฮะนี่ล้อด้านหลังสเปคเดียวกัน 265 65 R17 ดิสเบรก4ล้อมีมาให้ สวยเลยนะครับซึ่ง พอมันใส่ยางแบบนี้มันเท่นะแต่เอาจริงผู้ชมผมซื้อคันนี้นะเปลี่ยนล้อสักชุดหนึ่งอะร้านแต่งเยอะแยะเลยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเท่ๆชุดหนึ่งออฟเซ็ตสวยๆหล่อเลยงบประมาณคุมได้ด้วยนะผมว่าไม่เกินล้านสามกลางๆอะถ้าเกิดซื้อล้อและยางแบบ 6-7 หมื่นอะไรแบบนี้ก็จบเพราะนี้มัน1239ใช่ไหมตีไป124นะซื้อสัก 70,000เนี่ยเหลือรวมราคาแล้วประมาณ1.3 ล้านต้นๆคุณได้ Fortuner แล้ว ก็จบเลยนะครับอ่ะการกรุ นี่การกรุซุ้มล้อด้านหลัง อันนี้คือพ่นสีเงินมาให้เลยตามสีตัวถังนะฮะแล้วก็มีบังโคลนด้านหลังมาให้ ก็ครบครัน นะครับโอเค กระเถิบขึ้นมานี่สีเงินก็สวยนะจริงๆ Fortuner กระจกด้านหลังเนี่ย สำหรับเบาะโดยสารตอนหลังก็มีมาให้แบบนี้เลยไม่ได้ถูกลดทอนหรืออะไรไปนะครับเอกลักษณ์ Fortuner เนี่ยคือเบาะโดยสารแถว3เนี่ยนะครับกระจกเขาใหญ่ใช้ได้และดีไซน์จะมีการยกแบบนี้นี่คือเส้นสายของ Fortuner ซึ่งอันเนี้ยมีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับเสาอากาศ shark fin สีเดียวกันกับตัวรถมีมาให้นะฮะสปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้ไฟเบรกดวงที่3มีมากระจกด้านหลังไล่ฝ้าใบปัดน้ำฝนหลังนะครับและที่สำคัญเลยคุณดูไฟท้ายดิ ไม่แย่นะเอาจริงนะครับไฟท้าย LED เต็มระบบเช่นเดียวกันไฟเลี้ยวเป็นเส้นยาวแค่ไม่ได้มี sequential แค่นั้นเองแต่มันก็เท่นะแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็น3มิติแบบนี้คือเป็นเสาะร่องเลยดูดีโลโก้ Fortuner ด้านหลังเป็น gloss black แบบนี้มาให้จากโรงงานด้วยนี่ โลโก้ Toyota แล้วก็ด้านหลังมีสติกเกอร์ Leader นี่คือด้านหลังตรงของ Toyota Fortuner Leader S ค่าตัว 1,239,000 บาทดูด้านหลังเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าเป็นตัวถูก แต่ถ้าเกิดดูด้านข้างเนี่ยพอเดาออกได้เพราะว่าล้อมันล้นๆไปหน่อยนะฮะ แล้วก็จะมีไฟทับทิมด้านหลังมาให้ครบ bumper ด้านล่างนะครับก็ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเซ็นเซอร์เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเซลล์ก็แถมให้ได้แล้วพอได้สีเงินมาลงแดดผมว่าเส้นสายค่อนข้างชัดนะอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมที่คุณต้องรู้นะซื้อ Fortuner Leader S เนี่ยยางอะไหล่นะครับที่ติดมาด้านหลังตรงเนี้ย เป็นล้อกระทะนะจะไม่ได้เป็น Max เหมือนรุ่นอื่นๆคือถ้าเกิดคุณอยากได้ล้อที่เป็น Max เนี่ยคุณต้องเล่นตัว G ขึ้นไปก็คือล้านสี่ขึ้นไปปลายท่ออยู่ฝั่งขวาเป็นแบบนี้กดตรงกลาง ก็จะใช้มือดึงนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาเปิดฝาท้ายเนี่ยก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะฮะยังมีเบ้ามีอะไรอยู่แต่แค่เขาไม่ได้มีมาให้ไงเรื่องของตัวระบบไฟฟ้า นะก็จะมีโช้คคู่มาตามสไตล์ Fortuner เขาแล้วก็เอกลักษณ์รถ Fortuner คืออะไรคือเบาะแถว3เนี่ย เขาไม่ได้พับลงเรียบแต่เขาเป็นแบบแขวนนะครับภายในรถยนต์จะเป็นเบาะผ้าทั้งคันนะ นะครับ Fortuner Leader S เนี่ยเป็นเบาะผ้าทั้งคัน ถ้าคุณบอกเฮ้ยไม่ได้ซีอะไรก็ใช้ได้ เบาะผ้าอาจจะไปหุ้มหนังหรืออะไรต่อที่หลังก็ได้นะครับเบาะของเขาเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ยกเนี่ยไม่แขวนเนี่ยก็จะเป็นการพับแบบนี้ ถ้าเกิดคุณจะนั่งปกติเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ แต่พื้นตรงเนี้ยยกอะไรไม่ได้นะ เป็นพื้นเรียบแบบนี้ไปแล้ว เบาะ Fortuner ผู้ชมทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มหรือตัว GR นะครับเบาะแถว 3 จะเป็นแบบแขวน ซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอเป็นโมเดลใหม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วเพราะเนี่ยนานมากแล้วนะครับแต่มันก็จะมีประโยชน์หลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับแม้ว่าพื้นจะเรียบนะแต่คุณสามารถวางของแบบสูงๆได้เบาะแถว3เนี่ยถ้าเกิดคุณพับแบบนี้แล้วเขาจะมีเชือกด้านล่างตรงนี้นะครับเนี่ยดึงออกมาปั๊บมันจะเป็นสปริงแบบนี้เลยเบาๆเพราะสปริงมันจะดีดขึ้นเลย นะครับหลังจากนั้นไอ้จุดที่หนักจริงๆอ่ะคือตรงนี้ ตรงนี้คือที่เก็บที่แขวนนะครับดึงออกมาก่อนยกขึ้น แล้วคุณเอาตรงเนี้ยไปแขวนข้างๆเสาสี่ตรงนี้ นี่ จบแล้วนี่คือการแขวนเก็บตรงนี้นิดนึง จบนี่พื้นที่ตรงนี้คุณจะเหลือเยอะมากเวลาแขวน แต่มันก็จะ อาจจะดูรบกวนสายตาไปหน่อยนะครับบางคนบอกโอ้โหมันแขวนมันดูล้าหลังแล้วก็จริง ๆ มันทำแบบนี้มานานแล้ว เดี๋ยวรอดูโมเดลหน้าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนการเก็บละอ่ะเก็บก็เหมือนกันคุณผู้ชมกางตรงนี้ออกก่อนปั๊บนะฮะแล้วก็ดันเบาะเข้าไปนิดนึงเพื่อดึงตรงนี้ออก นี่แล้วเก็บตามช่องนี้เหมือนเดิม แล้วก็เอาลงมา จบเลยง่ายๆนะครับ ส่วนเบาะก็ดึงตรงนี้พับขึ้นมาได้ ผมปรับเอนไว้สุดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งเบาะแถว 3 ให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ ปรับเบาะแถว 3 ให้เอนสุดเลย นี่ โอเค เวลานั่งเบาะแถว 3 ถ้าปรับเอนมาสุด คุณจะเหลือพื้นที่วางของประมาณนี้สำหรับตัว Fortuner เปิดประตูออกมาผู้ชมเนี่ยภายในจะประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปไล่เลียงให้ฟังนะครับ การสตาร์ทรถเนี่ยไม่มีปุ่ม push start นะ เป็นกุญแจ jackknife key แบบนี้ คิดถึงเลยไม่ได้ใช้นานแบบนี้นี่ เปิดไฟฉุกเฉิน ปั๊บ ไฟหน้าเนี่ยเขามีออโต้อยู่แล้วแต่ผมเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็เปิดไฟตัดหมอก การทำงานของไฟเลี้ยวนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นแบบนี้ เป็นกระพริบนะครับ ส่วนตอนหน้าล่ะ ตอนหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้ไฟหน้าก็ดูดุดีนะ ด้านล่างไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ Fortuner ตัวถูกสุดได้ไฟหน้าไฟท้าย LED เต็มระบบทั้งหมด ไม่แย่นะ ดูดีเลยนะครับ ดูด้านหลังกันหน่อย LED เต็มระบบแล้วก็พริบแบบไหน ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบนี้ เวลาเปิดไฟหน้านะครับ LED และ Guiding ไฟเลี้ยวเส้นยาวๆนะครับ นี่คือด้านหลังตรง เป็นไง ตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังครบเป็นปะ และตัดหมอกเนี่ยหน้าก็ซ้ายขวาหลังก็ซ้ายขวาครบเลย นี่ ถือว่าใช้ได้นะครับ ให้ของมาเยอะเหมือนกันแต่ภายในเนี่ยมันจะตอบโจทย์คุณหรือเปล่าเปิดประตูออกมาผู้ชมนี่คือภายในของ Leader S นะฮะแผงประตูนี่แผงประตูก็เป็นพลาสติกขึ้นรูป อันนี้ก็เป็นเครื่อง Euro 5 เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีปุ่มตัว DPF ขึ้นมา ซึ่งอย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดคุณขับเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับขับปกติอยู่แล้วไม่ต้องกังวล มันก็มีการไล่เขม่าอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณใช้ความเร็วไม่สูงหรือว่าไม่ได้ขับบ่อยๆเนี่ยคุณก็กดปุ่มตรงนี้เขาก็จะสตาร์ทแป๊บหนึ่งเพื่อการเผาไหม้เขม่านะครับก็อาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคันนี้ด้านบนมีลำโพง tweeter รุ่นนี้เนี่ยได้ลำโพง 6 ตำแหน่งไม่มีแบรนด์นะครับด้านล่างเป็นผ้า ตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้าน มือจับเป็นโครเมียม กระจกลงไฟฟ้า 4 บานนะครับแต่คนขับเนี่ยมี one step แล้วก็ล็อกรถปลดล็อกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าตรงนี้ทั้งหมด อันนี้ที่ล็อกไม่ให้กระจกบานอื่นลงได้นะครับมือจับทุกอย่างเป็นผ้า ด้านล่างมีที่วางแก้วนะฮะนี่คือดอกลำโพงแล้วก็บันไดข้างเขียนโตโยต้านะครับเบาะนั่งรอบคันเนี่ยก็จะเป็นตัวผ้าหมดเลย ซึ่งมันก็จะเป็นผ้าลวดลายแบบนี้ตะเข็บขาว ด้านข้างจะเป็นอีกลายหนึ่งตรงนี้จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับก็จะดูเป็นผ้าที่ดูสักๆนิดนึง แต่นั่งแล้วก็ไม่ได้มีอะไร ซื้อไปอาจจะแบบไปคลุมไปหุ้มหนังเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับก็ปรับมือทั้งหมดเนาะตามสไตล์ แล้วก็ที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นแบบนี้ ที่เปิดฝากระโปรง เปิดฝาถังน้ำมัน ปุ่มไล่ DPF นี่เบ้าตัวปุ่ม Push Start ไม่มี เพราะว่าเป็น Jackknife Key แล้วก็ ที่วางแก้วมีมาให้ กรอบช่องแอร์ก็เป็นพลาสติกสีดำด้านแดชบอร์ดเป็นสีดำด้านหมด ยกเว้นแค่ตรงเนี้ยมีงานหนังนิดหน่อย มือจับมีมาให้ แล้วก็ห้องโดยสารจะเป็น two-tone เข้ามานั่งข้างในเนี่ยคุณผู้ชม นอกจากเรื่องของการตกแต่งที่รุ่นปกติเนี่ยเขาจะเป็นการตกแต่งโครเมียม เป็นสี gloss black เป็นอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะถูกแทนที่ด้วยพลาสติกสีดำด้านเอยนะครับ ตรงที่เป็นหนังก็เป็นผ้าเอยนะครับ แต่ซึ่งก็เข้าใจกันดีมันคือตัวเริ่มต้นถูกต้องไหมแผงแดชบอร์ดด้านบนเป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้ปกติ ตรงนี้นะฮะมีงานหนังมาให้สามารถเปิดเก็บของได้ แต่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยคุณจะไม่ได้ตัว cool box ก็คือไม่มีช่องปล่อยลมแอร์มา ปกติใช้โตโยต้าคุณจะรู้ว่ามันจะมีช่องปล่อยลมแอร์อันนี้ดีนะครับแต่แค่รุ่นเนี้ยไม่มีมาให้ นะก็คือไม่มีช่องแค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็วางของได้ปกตินะครับที่วางแก้วฝั่งนู้นก็มีมาให้นะครับตรงนี้ก็เป็นงานหนังสังเคราะห์เนาะเกจด้านล่าง เป็น soft ด้วยเห็นปะ ก็วางของได้เยอะเหมือนเดิม เป็น soft แล้วก็ เสาตรงนี้ หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำนะครับกรอบช่องแอร์ด้านบนเป็น gloss black พร้อมกับนาฬิกาอนาล็อกแล้วก็ช่องแอร์ปกติทั่วไปอันนี้ จอ 8 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ได้แต่ยังไม่ไร้สาย เป็นเสียบสาย ปกตินะครับก็หน้าจอเนี้ยถ้าใครใช้ Toyota อยู่ก็น่าจะคุ้นชินกันดี ซึ่งตอนนี้ Revo เขามีจอใหม่ที่มันเป็นจอยาวแล้วไง อันนี้ก็คือจอที่ใช้มาสักประมาณหนึ่งอยู่แล้ว ก็ใช้งานตามแบบฉบับไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรยุ่งเหยิงมากมายนักนะครับอย่าเบรกเข้าเกียร์ R ให้ดูกล้องหน่อยสิ ก็จะมีกล้องมุมหลังแบบนี้ ไม่หมุนตามพวงมาลัยนะ เส้นล็อกตายตัวแบบนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังไม่มีมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซ็นเซอร์ไปติดเองเพิ่มดู เพราะว่า standard จากโรงงานไม่มีมาให้ กล้องก็เอาจริง มีมุมเดียวเส้นไม่หมุนตาม แล้วก็ไม่ได้มีความชัดอะไรเท่าไหร่ก็พูดแบบนี้เลย แต่เพียงพอในการใช้ไหม ในราคานี้มันจบที่ราคาจริงๆ โอเค แล้วก็ด้านล่างแอร์2โซนมีมาให้ คันนี้แอร์2โซนเนาะแยกได้ซ้ายขวา สีฟอนต์ก็จะเป็นสีฟ้าตามแบบฉบับของ Toyota ฝั่งตรงนี้นะครับก็เป็นตัว อุณหภูมิฝั่งซ้าย หรือจะกด Dual ก็ได้ ฝั่งนี้ อุณหภูมิฝั่งขวากด Off นะครับ อันนี้ก็แรงลมแอร์ อันนี้คือการปล่อยลมแอร์ระบบหมุนเวียนอากาศ รุ่นนี้ก็จะได้ตัวกรองปกติ ไม่ได้กรองอะไรพิเศษมา ด้านล่างนะครับมี power outlet กับ USB Type A 1 ตำแหน่งนะครับ มีที่วางของเล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้ วางมือถือได้ไหม วางมือถือได้ไหมลองดู 16 ได้แค่นี้ อาจจะวางอะไรได้นิดหน่อยอะ่ะ มือถือยังวางไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ มีช่องมาให้ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ไม่มี wireless charge นะ แต่ผมว่าตรงนี้ที่วางมือถืออันเนี้ยเอาวางได้เห็นปะแล้วก็การตกแต่งตรงนี้จะเป็นสีดำเงา เปิดขึ้นมาที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง แล้วก็ตำแหน่งเกียร์นะครับ เป็นขั้นบันไดตามสไตล์โตโยต้าเนาะ เข้าเกียร์ P เข้าเกียร์ R เข้าเกียร์ N เข้าเกียร์ D เข้าเกียร์ S change เกียร์เองได้ 6 speed นะครับ แล้วก็เวลาจะเข้าเกียร์ว่างเนี่ยนะฮะ ก็ดับรถ นะครับ แล้วก็เอากุญแจเนี่ยกดตรงนี้ลงไป คุณสามารถสวิชเกียร์มาเป็นเกียร์ว่างได้ นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับ มีตัว Eco Power นะ ถ้าเกิดคุณเปิด Power อยู่ปุ๊บ คุณกด Power อีกทีนึง มันจะกลายเป็นโหมด Normal นะครับ ด้านล่างตรงนี้ traction control แล้วก็จะมีเบ้าตรงนี้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรมาให้นะเบรกมือปกติ ไม่มีไฟฟ้า แล้วก็เป็นยูริเทน ไม่ใช่หนังด้วย ที่เท้าแขนก็ไม่ใช่หนัง ที่เท้าแขนเป็นยูริเทนตะเข็บพลาสติก เปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นกล่องใหญ่ ๆ วางของ ซึ่งข้างในเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยวางของได้อย่างเดียว นะครับ กระจกมองหลังไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัติเป็นก้าน นี่แบบนี้ แล้วก็ด้านบนนะฮะกล่องเก็บแว่นมีมาให้นี่ ไฟส่องสว่างเป็นสีแบบนี้ แล้วก็หลังคาจะเป็นสีเบจฝั่งคนนั่งจะมีกระจกมาให้ไม่มีไฟนะ ส่วนคนขับ ไม่มีอะไรเลย คลัสเตอร์คนขับคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบนี้ ตามสไตล์ Fortuner ยุคปัจจุบันนะครับ คือ Layout การดีไซน์เนี่ยเหมือนเดิม แต่ความเป็นรุ่นใหม่เนี่ยคือไอ้ตรงเสาตรงเนี้ยจะเป็นสีฟ้าแล้วก็พื้นฟ้านะครับฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวาความเร็วนะครับ หน้าจอกลางก็ 4.2 นิ้ว TFT ใช้งานได้ทั่วไป คือมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะ ก็ใช้งานแบบสบายใจนะครับ การปรับก็กดที่พวงมาลัยฝั่งขวาตรงนี้ได้เลยนี่ ครับฝั่งซ้ายระบบปัดน้ำฝนออโต้ยังไม่มีนะคันนี้ แต่ไฟหน้าออโต้มีมาให้นะครับ ซึ่งก็จะมีเปิดไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังนะครับ แล้วก็jackknife key แบบนี้ที่บิดกุญแจ พวงมาลัยล่ะ เป็นแบบนี้เลยตามสไตล์โตโยต้านะครับ ซึ่งไม่ได้หุ้มหนังเป็นยูริเทน multifunction ตรงเนี้ยเพิ่มเสียงลดเสียง ฝั่งนี้วางสายรับสายเวลาคุณต่อมือถือกับรถยนต์นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวปรับหน้าจอ ปรับมือกี่ทิศ 4 ทิศขึ้นลงเข้าออกแล้วก็เบาะนั่งนะครับเป็นเบาะผ้าทั้งคันนะครับปรับมือทั้งคัน Fortuner ผู้ชมยังไงก็คือ Fortuner นะครับเขาคือรถ PPV ที่ ยืนพื้นอยู่แล้วชื่อเสียงเขานะครับหลายๆคนชื่นชอบกันมากเพราะว่าใช้งานสบายใจอ่ะเครื่อง 2.4 2.8 ก็ค่อนข้างเหนียวค่อนข้างทนนะฮะแล้วก็เรื่องของความเป็นหน้าตาก็ยังมีกลุ่มคนที่แบบเฮ้ย ในอนาคตเนี่ยอยากได้ Fortuner อะไรแบบนี้ผมถึงเห็นข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาไงว่า พอเขามีรุ่นนี้เนี่ย บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเก็บตังค์มาเพื่อซื้อ Fortuner นะฮะต้องเก็บเงิน1.4 ล้าน 1.5 ล้านขึ้นไปตอนเนี้ย มี 1,239,000 บาทเนี่ยคุณซื้อแบบนี้ได้เลยและสีเงินก็เท่เลยได้หน้าตาแบบ Legender แบบเนี้ยไฟหน้าไฟท้าย LED เต็มระบบนะแต่แค่ล้อ 17 และภายในอาจจะดูร้อนไปหน่อยนึง Cruise Control ไม่มี Adaptive Cruise ไม่มี Lane Keeping ไม่มีกล้องรอบคันไม่มีเซ็นเซอร์รอบคันไม่มี Blind Spot ไม่มีกระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติไม่มีถ้าที่พูดมาแบบนี้แล้วคุณบอกเฮ้ยไม่เป็นไร อยากได้ Fortuner มาเน้นขับอยู่แล้วนะครับคันนี้จบประตูหลังเปิดออกมากางองศาได้ประมาณนี้ตามสไตล์ Fortuner นะครับก็ ขึ้นลงสบายอะนะแล้วรถมันจะอาจจะสูงนิดนึงนะสำหรับผู้สูงอายุนะครับแผงประตูนี่เป็นแบบนี้เลยมีคำว่า Fortuner แต่ทุกอย่างมันเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด ไม่ได้เป็นสีเงินเหมือนตัวท็อปอะไรแบบนั้นนะฮะที่เท้าแขนเป็นผ้ามือจับกระจกลงไม่ one step นะแต่ไฟฟ้านะฮะ โอเคแล้วก็ที่วางแก้ว เบาะด้านหลังก็เป็นผ้านะครับแอร์ Fortuner จะอยู่หลังคาเป็นช่องตัวเบาะเขาเนี่ยก็ปรับเอนได้ รวมไปถึงการนั่งการอะไรเงี้ยก็ใช้ได้อยู่ตัวพื้นเนี่ยก็จะเรียบเกือบหมดนะครับด้านหลังมีตัวอะไรบ้าง power outlet 1ตำแหน่งปลั๊กไฟบ้านนะครับ100 วัตต์ก็มีมาให้ ด้านหลังของเบาะ มีที่เกี่ยวของรองรับน้ำหนักไม่เกิน4 โลก็มีมาให้ทั้งคู่ด้านหลังของเบาะมีสล็อตเก็บเอกสาร ที่เท้าแขนหลังมีมาให้เป็นผ้าเนาะกดออกมามีที่วางแก้ว ใช้ได้อยู่ เบาะหลังก็ติดตั้ง ISOFIX ได้พวกคาร์ซีท นี่คือมุมมองแผงแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอน 2 นะครับ Toyota Fortuner Leader S Fortuner ตัวเริ่มต้นงบประมาณ1.2 ล้านอย่างที่รีวิวให้ดูเมื่อกี้เบาะแถว 2 อันนี้คือผมนั่งเซตใช้งานจริงประมาณนี้เบาะ Fortuner แถว 2 เนี่ยจะสูงกว่าเบาะแถวแรกเพราะฉะนั้นเวลาคุณนั่งคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เมารถมันจะไม่จมเห็นป่ะผมนั่งหลังเต็ม หัวก็ถึงหลังคาแต่นั่งได้อยู่นะ นี่ประมาณนี้แล้วก็ระยะสายตาเนี่ยเราอยู่กระจกตรงนี้เลยเห็นป่ะถ้าเอนหน่อยก็นั่งสบายเลยนี่คือเบาะแถว 2ด้านหลังก็ปรับแรงลมแอร์เองได้นะครับไฟส่องสว่างเป็นแบบนี้ ตัวที่เท้าแขนเนี่ยมันจะล็อกตามเบาะไงถ้าปรับเอนเยอะที่เท้าแขนมันก็จะเชิดหน้าขึ้นนะครับ พับแบบนี้ เห็นป่ะเวลาขึ้นเบาะแถว3เบาะแถว2เนี่ยถ้าเกิดคุณดึงสลักด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นสปริงเด้งไปแบบนี้เลยนี่คือ Cokey P ในการนั่งเบาะแถว3อาจจะเป็นเด็กๆหรือคุณผู้หญิงตัวเล็กๆนั่งดีกว่าเนาะ มันก็นั่งไม่ได้สะดวกสบายอะไรมากนะฮะ ก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมผมรีวิวไว้เยอะแล้วเบาะแถว3เนี่ยใน PPV แทบทุกรุ่นเนี่ย ไม่ได้เป็นรถที่นั่งสบายนะครับพับแขวนไว้ของดีกว่าแต่ถ้าเกิดในฉุกเฉินเนี่ยมีเด็กมีคุณผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยนั่งได้เวลาจะลงนะครับดึงตรงนี้ ไป เหมือนเดิมผู้ชม character Fortuner ฝาค่อนข้างหนัก นะฮะ แล้วก็ยกสูงใช้ได้นี่เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดันประมาณนี้เลย นี่เหล็กค้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเขาเก็บเนี่ยเขาจะเก็บ ขอบด้านล่างแล้วก็ยันค้ำไปตรงนี้ซึ่งต้องใช้แรงยกสูงเหมือนกันเพราะว่าฝากระโปรงค่อนข้างหนักนะครับมีแผ่นกันความร้อนมาครบนะครับขุมพลังของตัว Fortuner Leader S เนี่ยนะฮะก็รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมเครื่องดีเซลรหัส 2GD FTV ขนาด 2.4 ลิตร VN Turbo 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีแรงไปสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีเกียร์เป็นออโต้ 6 สปีดขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นอิสระปีนกคู่คอยสปริงเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็นแบบ 4 link คอยสปริงเหล็กกันโคลงนะครับก็คือ multi-link นั่นเองดิสเบรกมีมาให้ 4 ล้อพวงมาลัยเป็นตัว power ยังไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้านะครับห้องเครื่องประมาณนี้ ปิดฝากระโปรง ยันขึ้น หนักอยู่ฝากระโปรง 3 2 1 แน่นๆแบบนี้และนี่คือทั้งหมดของ New Toyota Fortuner Leader S ที่ผมพามารีวิวกันวันนี้รุ่นย่อยใหม่เป็นตัวเริ่มต้น 1,239,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปเรื่องรายละเอียดนะฮะตัวรถกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าออปชั่นแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยมันเพียงพอต่อคุณใช้ไหมนะครับหลักๆเลยไฮไลท์ที่สิ่งที่คุณต้องรู้นะ Toyota Fortuner Leader S เนี่ย 1,239,000 บาทคุณได้หน้าตาแบบ Legender แบบนี้ไฟหน้าคุณได้ Bi-Beam LED นะครับได้ไฟตัดหมอกแสงสีขาวได้ไฟเลี้ยว LED ล้อคุณจะได้ 17 นิ้วลวดลายอย่างที่เห็นเลยแล้วก็ได้ยาง All Terrain แล้วก็ยางอะไหล่ข้างหลังเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นจะได้เป็นล้อแม็กซ์นะรุ่นนี้จะได้เป็นล้อกระทะถ้าคุณไม่ได้ซีอะไรแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็คือตัวบันไดด้านข้างเป็นสีดำด้านแล้วก็แหลกไม่มีมาให้เป็นรถ Fortuner ที่หลังคาโล้นๆประมาณนี้นี่คือภายนอกสำหรับภายนอกนะในมุมผมถ้าซื้อมาเปลี่ยนล้อเป็นยางชุดหนึ่งหล่อเลยเพราะไฟหน้าไฟตัดหมอกได้มาเต็มระบบไฟท้ายได้ LED นะครับแล้วก็เรื่องของการตกแต่งมันคือ Legender นะครับแค่คุณอาจจะไม่ได้กล้องรอบคันไม่ได้ blind spot ไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้าอะไรแบบนั้นนะส่วนภายในเปิดเข้ามาแผงแดชบอร์ดเนี่ยจะเป็นการตกแต่งสีดำล้วนนะครับแล้วก็พวกถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะตกแต่งพวกโครเมียมพวก gloss black ดำเงาใช่ไหมคันนี้จะเปลี่ยนเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับเช่นตัว กรอบช่องแอร์นะฮะรวมไปถึงตัวแผงประตูที่เขาบุด้วยผ้าเบาะนั่งรอบคันก็จะเป็นผ้าเหมือนกันปรับมือทั้งหมดนะครับแต่ความดีงามคือจอกลาง 8 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto เนี่ยเหมือนรุ่นอื่นเหมือนรุ่นปกติที่วางแก้วเหมือนรุ่นปกติเกะด้านหน้าคุณจะไม่ได้ตัว cool box แต่ก็สามารถเปิดมาใส่ของได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็แอร์2โซนมีมาให้เบาะแถว 2 ก็มีแอร์มาให้นะครับปรับแรงลมแอร์ได้จากเพดานนะครับแล้วก็เบาะแถว 2 แถว 3เนี่ยมีช่องแอร์ปกติที่สำคัญเลยเบาะแถว2เนี่ยด้านล่างของตัวที่เท้าแขนเบาะแถวหน้าเนี่ยก็จะมีตัวปลั๊กไฟบ้านนะครับมี power outlet มาให้ปกติเลยแต่ก่อนจะสรุปท้ายคลิปผมจะบอกงี้แล้วกันถ้าเกิดออปชันที่ผมพูดมาแบบเมื่อกี้นะครับคุณรับได้แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร ซื้อมาเพื่อขับ ซื้อมาเพื่อนั่งโดยสารขับทางไกลเดินทางอะไรเป็นหลักไม่ได้เน้นออปชั่นไม่ได้เน้นอะไรเยอะนะฮะ1,239,000 บาทจบก็จบ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูโล้นไปหน่อยนึงนะครับถ้าคุณจะขยับมาเล่นตัว Leader G ที่ราคาเนี่ยบวกมา 161,000 บาทเป็น Leader G 1,400,000เนี่ยอย่างแรกเลยนะฮะล้อที่ติดมาให้ก็คือเป็นล้อ 18 นิ้ว แล้วก็ยางอะไหล่ด้านหลังเป็น full size นะครับคือไม่ใช่ล้อกระทะ มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียม บันไดเป็นโครเมียมนะฮะราวหลังคามีมาให้ แล้วก็เปิดเข้าไปจะได้เบาะนั่งหนังนะครับพร้อมปรับไฟฟ้าคนขับ 6 ทิศ แล้วก็ช่องแอร์ตกแต่งด้วยสีเงิน สวิตช์ควบคุมกระจกหน้าต่างเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกด้วย แล้วก็วัสดุภายในเนี่ยเริ่มมีลายไม้และแผงประตูหุ้มหนัง แล้วก็เกะด้านหน้าจะมี cool box มาให้ แล้วก็หัวเกียร์เบรกมือเป็นหุ้มหนังทั้งหมด มี paddle shift มี push start มีกุญแจ keyless มาให้ แล้วก็กระจกลงไฟฟ้า 4 บานเป็นแบบ one touch แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาให้ ผมว่ามันก็คุ้มนะ blind spot rear cross traffic alert ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางสัญญาณกะระยะด้านหน้าด้านหลังก็คือเซ็นเซอร์หน้าหลังนั่นเอง เพิ่มมา160,000ก็ได้สิ่งที่เพิ่มมาที่ผมบอก ก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้คลิปนี้เราพามาดูตัวเริ่มต้นของ Fortuner ซึ่งเป็นรุ่นใหม่และตอนนี้โดยรวมประมาณนี้นะครับน่าจะถูกอกถูกใจกันไม่น้อยเนาะเป็นรถที่ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายมากคือบางคนบอกว่าอยากได้ Fortuner แต่ต้องมีงบ1.4 ล้าน 1.5 ล้านตอนเนี้ย1.2 ล้านได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับนี่คือทั้งหมดของ New Toyota Fortuner 2.4 Leader S และนี่คือหมดของ Toyota Fortuner Leader S นะครับ 1,239,000 บาท ชื่นชอบฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ หรือดูแล้วบอกว่า เฮ้ย เลือกรุ่นนี้ดี หรือเลือกรุ่น G ดี มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ